ที่ชั้น 2 ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีนางอุไรรัตน์น้อยสุวรรณรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวโดยมีนายอรุณชัยกุลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับพร้อมเผยว่าตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณ์คดีเยาวชนและครอบครัวพ.ศ. 2553 นอกจากจะได้กำหนดหลักเกณฑ์การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดทางอาญาโดยการใช้มาตรการต่างๆเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือสนับสนุนเด็กและเยาวชนให้สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวและชุมชนได้อย่างปกติสุขแล้วขณะเดียวกันยังได้กำหนดหลักการในการให้ความคุ้มครองผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำความผิดทางอาญาและครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการให้ความยินยอมและจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูการร้องขอต่อผู้อำนวยการสถานพินิจที่จะฟ้องคดีอาญาการให้ความยินยอมในการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีสิทธิในการได้รับการชดเชยความเสียหายโดยผู้กระทำผิดและโดยรัฐศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีตระหนักถึงความจำเป็นในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหายและครอบครัวในคดีอาญาให้ครบวงจรตามมาตรฐานสากลโดยการให้คำปรึกษาและแนะนำผู้เสียหายและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำผิดอาญาให้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในสังคมและเพื่อให้ผู้เสียหายมีความรู้ความเข้าใจและทราบถึงประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อผู้เสียหายยินยอมเข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรา 90 และได้รับการช่วยเหลือและชดใช้เยียวยาในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรา 90 จึงมีการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยเปิดบริการทุกวันเวลาราชการสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีถนนพิชิตรังสรรค์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโทรศัพท์ 045245041 ต่อ 0
การจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายอะค่ะมีมาตั้งแต่สมัยท่านอธิบดีสิทธิศักดิ์นะคะท่านได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2562 และท่านก็มีนโยบายที่จะให้ศาลเยาวชนทั่วประเทศจัดตั้งศูนย์ให้คำช่วยเหลือผู้เสียหายเช่นเดียวกันแต่ว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละจังหวัดนะคะต่อมาเมื่อท่านอาจารย์เมธินีชโลธรท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกาท่านก็มีการยกระดับของการที่จะคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายเพราะท่านเห็นว่าเรามัวแต่คุ้มครองสิทธิของจำเลยมากเกินไป เราจะให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยนะคะในเกือบทุกๆคดีนะคะท่านก็เลยเล็งเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยมักจะถูกละเลยนะคะท่านก็เลยมีความคิดว่างั้นเราควรจะมายกระดับของการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายให้เพิ่มจากเดิมคือเดิมเนี่ยเราให้การแนะนำช่วยเหลือเฉพาะผู้เสียหายในคดีอาญาแล้วก็ในคดีครอบครัวซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลแต่ละศาลเท่านั้นเองแต่ณปัจจุบันต่อไปนี้ค่ะเราจะให้การช่วยเหลือให้การแนะนำกับผู้เสียหายทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายที่อยู่กรุงเทพจะอยู่อุดรหรือจะอยู่ที่อื่นสามารถที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วจะมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของข้อมูลในระบบ COS อะค่ะซึ่งสามารถจะเข้าไปในระบบได้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการให้แล้วก็จะส่งต่อส่วนศูนย์ให้คำปรึกษาช่วยเหลือผู้เสียหายเราทำหน้าที่อะไรบ้างเราก็จะแจ้งสิทธิ์ให้แก่ผู้เสียหายทราบว่าท่านมีสิทธิ์อะไรที่จะได้ตามกฎหมายแล้วก็ขั้นตอนการกฎหมายเนี่ยจะมีเป็นไปอย่างไรนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยนะคะนอกจากนี้ในคดีครอบครัวเช่นคดีความรุนแรงในครอบครัวค่ะถือเป็นคดีที่สำคัญมากซึ่งเราจะเห็นว่าณปัจจุบันนี้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากคดีความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมักจะไม่ค่อยที่จะมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้สิทธิ์อย่างไรในการที่จะคุ้มครองตัวเองเพราะฉะนั้นศูนย์เนี่ยค่ะจะเป็นศูนย์ให้คำแนะนำท่านว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในครอบครัวท่านแล้วท่านมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะท่านจะต้องมาทำอย่างไรบ้างนะคะนอกจากนี้ยังการให้ความคุ้มครองพยานในคดีอาญาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการยกระดับสิทธิ์ให้กับผู้เสียหายทั่วประเทศซึ่งสามารถที่จะเดินเข้ามาที่ศูนย์ไม่ว่าจะศูนย์ใดๆก็ตามของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางก็ได้ของศาลจังหวัดก็ได้ของศาลแขวงก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของการจัดตั้งศูนย์นะคะ